มาดูครับต่อจากคลิปที่แล้วครับ โทรศัพท์มีปัญหาครับเมื่อกี้ เต็มแล้วครับมาดูครับจะไปได้ไหม ไม่รอดครับ หมดแรง หมดครับ ไม่ค่อยมีแรงครับคันนี้ มาดูครับ ควันขโมงเลย สุดยอดครับ ทางหนืดครับทางหนืด โอ้โหควันท่วมเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องพี่น้อยดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ